ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่องของ FERBERRY นั่นเองนะคะ เอาวันนี้เนี่ยทางช่องของ FERBERRY นะคะ ก็จะมาประกาศรับสมัครทีมงานนะคะ ก็คือเป็นแบบ เปิดรับเอ่อเปิดรับสมัครทีมงานใหม่นั่นเองนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกรอกแบบฟอร์มด้านล่างลิงก์ด้านล่างที่ FERBERRY ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะขึ้นภาพให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใครที่ อยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามได้นะคะ คือ ที่เรามาเปิดรับนะคะก็ อยากจะให้คนที่เขาแบบมาเป็นแบบ ฝึกฝีมือนะคะ ฝึกมือหรือว่าเป็นมือใหม่ในการทำคลิปทำวิดีโอตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็ ใครที่อยากจะมาหาประสบการณ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาในช่องของ FERBERRY ได้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็เจอกันอีกทีเนาะแต่ว่า ในทีมงานของเรานะคะ ก็จะมีแบบเป็นคำแนะนำให้แล้วก็ นั่นแหละค่ะ คือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ว่าก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยแบบเปิดรับมาก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเปิดรับแบบเป็นทางการนะคะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ